สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ SN เหมือนเดิมนะครับวันนี้มากับรถพิเศษเหมือนเคยนะครับผม เป็นรถ ยี่ห้อ Komatsu รุ่น LZ360W นะครับผม ก็เป็นรถ โมบายนะครับ ไว้สำหรับเป็นรถคีบเหล็กเนาะ รถคีบเหล็ก แขนยาวนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นพิเศษถ้าเป็น รุ่นพิเศษของรุ่นพิเศษอีกทีนึงนะครับเพราะบูมตัวนี้จะเป็นบูมยาวกว่าเพื่อนของในรุ่นอีกนะครับผม ก็เริ่มจากดูรอบๆกันก่อนเหมือนเดิมนะครับ ก็ พามาดูนะครับก็เป็นยางตันนะครับผมยาง ขนาด12ขอบ20นะครับ ยางตัน8เส้นนะครับผม ก็ข้างละ2เนาะ4คูณ2ก็เป็น8นะครับ นี่ก็ข้างหลังเลยนะ ก็เป็นรถพิเศษครับเป็นรถจัดอยู่ในหมวด รถเครนได้เลยนะครับคันนี้ก็ ถือว่าเป็น มีระบบ safety พร้อมนะครับ ก็พร้อมเข้าโรงงานได้เลยนะครับผมระบบ safety ระบบวัด ระบบป้องกันต่างๆมาครบนะครับคันนี้ระบบไฟจัดการให้หมดครับ ไม่มีปัญหาเนาะ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ หัวเก๋งยกได้นะครับผมหัวเก๋งยกได้เดี๋ยวจะลองให้ แต่เดี๋ยวดูรอบๆกันก่อนนะครับ ก็หัวเก๋งคันนี้ก็ยกสูง3เมตรเลยนะครับ นี่ครับตัวคีบเหล็กนะครับผมหมุนได้ ขนาดใหญ่นะครับคันนี้ ก็ตัวคีบเหล็กก็ใหญ่ตามเนาะน้ำหนัก คันนี้ก็อยู่ที่36ตันเนาะตามเลขมันเลยครับผม ก็เป็นน้ำหนักอยู่ที่36ตัน นี่เลยนะครับตัวคีบเหล็ก หมุนได้คีบได้ มี รูนะครับ อันนี้ก็เผื่อไว้จะไปติดระบบแม่เหล็กนะครับ ซึ่งหากใครอยากได้ก็ติดต่อมาได้นะครับผม หรืออยากจะให้ทำให้ก็ติดต่อมาได้ครับ ก็บูมตัวนี้นะครับยาวพิเศษกว่าเพื่อนอีกนะ14เมตรนะครับปกติมาตรฐานก็จะอยู่ประมาณสัก 12-13 นะครับ นี่เลยนะครับยาง12ขอบ20นะ เป็นยางตันนะครับของญี่ปุ่นเทคโนโลยียุโรปครับยางตันรุ่นนี้เนาะ อันนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่งนะ ก็เป็นยางถือว่าใหม่พอสมควรนะครับอันนี้ก็มาดูที่ปั๊มนะครับ ก็มีระบบแม่เหล็กอยู่เนาะ ปั๊มตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มตัวเดียวกับ Komatsu PC 200รุ่น7นะครับ ก็ จะแตกต่างมาตรงที่ว่า ก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับก็ระบบก็คือคล้ายๆกันนะ ก็ตามที่เห็นเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูเครื่องนะครับ อันนี้ก็แบตนะลังแบต สวยๆครับนะข้างใน ก็ใส่แบตใหม่ให้ไปแล้วนะ ระบบไฟพร้อมๆครับผม นี่ก็ข้างบนนะครับ ก็นี่ตรงเอลมอเตอร์สวิงนะครับผมแล้วก็แพ control ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ระบบคันนี้จะเหมือนกับ200รุ่น7นะครับผมจะมีต่างกันมานิดหน่อยพวกระบบ safety แล้วก็ระบบ ตัวยกบูมนะครับก็ต่างกันนิดเดียวครับเนาะ อันนี้ก็เครื่องนะครับ ก็หนักหน่อยครับ อันนี้ก็เครื่อง SAA 6D 102E-2 นะครับเป็นเครื่อง180แรงม้านะครับของ KOMATSU ครับผม ก็จะเห็นตรงข้างหลังโบนั่นมีแผ่นเหล็กปิดนะครับแต่ยังไม่ได้ปิดเนาะ ก็มีแผ่นเหล็กปิดให้แต่รูตรงนั้นลงไปก็จะเห็นพวกปั๊มนะครับ ครับผมเราก็ถ่ายของเหลวให้แล้วเนาะก็เลยเปิดไว้อยู่ครับผม เปลี่ยนกรองอะไรให้หมดแล้วนะครับผม ก็เรียบร้อยตาม step ของ SN นะครับ เหมือนเดิมนะครับก็ร้านอยู่ที่ชลบุรีนะครับผมมีหลายสาขาในชลนะครับ ก็รบกวนโทรมาก่อนมาดูนะครับผม จะได้ไม่ไปผิดสาขานะครับ ก็นี่เลยนะครับซีลกระบอกเปลี่ยนให้หมดครับคันนี้พร้อมใช้ เดี๋ยวมาดูหัวเก๋งกันเลยครับ ก็นี่เลยนะครับหัวเก๋งจะต่างกับ200รุ่นธรรมดานะนี่ของ LZ นะครับ 360W หัวเก๋งจะต่างกับรุ่น200รุ่น7ธรรมดาตรงที่ว่ามีพวงมาลัยมาให้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ นี่เลย เดี๋ยวปีนขึ้นไปดูครับ นี่เลยนะครับ นี่อันนี้ก็ คัน safety นะครับ ก็เอาลงเนาะเวลาทำงาน นะ ก็ระบบไม่มีอะไรมากตัววัดน้ำหนักนะ ระบบหัวเก๋งครับ นะ ก็นี่เลยนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ครับผมเสียงร้องมันก็จะดังเพราะว่า คนก่อนเขาไม่ได้ล็อก parking brake ไว้เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาคันโยกลง safety ลงก็จะเงียบแล้วครับ นี่เลย ครับผม ก็จะยกหัวเก๋งให้ดูเนาะสั้นๆแบบเตี้ยๆก่อนนะเพราะเดี๋ยวผมจะลงไม่ได้นะ เครื่องก็นิ่มๆนะครับตามที่เห็นได้ยินนะ ก็นี่เลยครับผมยกหัวเก๋งให้ขึ้นหน่อยเดียวนะเอาให้เห็นพอ ว่าหัวเก๋งคันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาลงไปดูก็เป็นกระบอกคู่นะ เนาะเป็นหัวเก๋งยกสูง3 เมตรยกสูงกว่า รถ ขนาดนี้ ของทั่วไปนะครับก็จะยกสูงกว่ารถปกตินะครับผม นี่เลยนะครับ เดี๋ยวลงก่อน นี้ก็แชร์นะครับฝนตก ก็นี่เลยนะครับกระบอกคู่ยกสูง3เมตรเลยนะครับ โดยประมาณนะอาจจะสูงกว่านี้หน่อยหนึ่งนะ ก็มีคลิปการทำงานอยู่นะครับก็ไปดูได้นะครับ ก็วันนี้ก็รีวิว เจ้า Komatsu LZ360W นะครับผมรถคีบเหล็กบูมยาวนะครับบูมยาวพิเศษนะ วิ่งได้เร็วสูงสุด 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ หาที่ไหนไม่มีเลยครับนอกจากที่นี่ราคาไม่แพงครับ ไว้เจอกันใหม่เที่ยวหน้าครับ